เอ๊ะคุณติ๊กฮะทำไมคุณถึง มาสนใจเกี่ยวกับเรื่องหลวงพ่อฤาษีลิงขาวหลวงพ่อช่ออภินันโทวัดฤกษ์บุญมีสุพรรณบุรีเพราะเหตุใด
เพราะว่าได้เคยกราบท่านครับได้ทำการกราบ
คุณมีโอกาสได้เคยกราบ
ใช่ครับ
กี่ครั้ง
ครั้งเดียวครับแต่ว่าเป็นความประทับใจ
ครั้งเดียว ประทับใจเคยมีโอกาสเป่ายันก่อเพชรไหมเข้าพิธีเป่ายันก่อเพชร
ใช่ ไม่มีครับไม่มีครับตอนนั้นผมยังเด็กอยู่
ยังเด็กอยู่
ใช่
แล้วทีนี้ก็เลยมาตามประวัติท่านเหรอ
รู้สึกว่าเสียดาย
อืม
ครับเสียดาย
อืม
เสียดายในเรื่องราวของท่าน
เสียดาย story เรื่องราวสิ่งที่
กับสิ่งที่คนรู้ไม่จริง
อ่าใช่
จากเรื่องที่ผ่านมาอะไรก็แล้วแต่ด้วย
อ๋อ
นะฮะ
แล้วคุณเคยเอาวัตถุมงคลของหลวงพ่อช่อเนี่ยเอาไปให้พระเกจิรูปอื่นจับพลังพุทธคุณบ้างไหม
เคยมีเพื่อน
อืม
ที่พ่อเป็นนักปฏิบัติสมาธิ
อ่า
ก็คือจับแล้วก็คือเขาว่าสว่าง
เหรอ
ครับสว่างเก่งพระองค์นี้เก่ง
โอ้โห แล้วจากประสบการณ์ที่คุณเก็บข้อมูลมาเป็นยังไงบ้างฮะหลวงพ่อช่อเนี่ย
ดีครับดี
ด้านไหนด้านเมตตาด้านป้องกันภัยหรือด้านไหน
โดยส่วนตัวเคยคล้องเหรียญท่านตอนเด็กๆแล้วถูกไฟช็อต
ห้อยเหรียญรุ่นอะไรฮะพอบอกได้ไหม
ปลั๊กไฟอันนี้ก็พกมาอยู่เหมือนกัน
อ่ารุ่นอะไรฮะขอชมหน่อย
เป็นรุ่นนี้ครับ
โอ้โหเขาเรียกรุ่นอะไรฮะออกปีไหนพศเท่าไหร่เอ่ย
6 ปี29ครับตอนอายุ68ปี
ห้อยเดียวด้วยเหรอคุณห้อยเดียวเหรอฮะ
ใช่ครับ
ขอคุณดูด้านชมด้านหลังได้ไหม
ด้านหลังเป็นยันเกาะเพชร
โอ้แน่นอนจริง ยันเกาะเพชร
ใช่ครับ อันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัว
ส่วนตัว
คือรู้สึกได้เลยทันทีว่าไฟมันมาถึงปลายนิ้วเราแล้ว มันหยุดอยู่แค่นั้น
เหรอ
ใช่ครับ
อันนี้เจอด้วยตัวเอง
ใช่ครับ
คล้องเดี่ยวหรือเปล่าฮะ
ท้องเดียวครับ
หลวงพ่อช่อนี่นะ
ใช่ครับ
โอ้โห หลังจากนั้นก็เลยจำมาตลอดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห แล้วยังไงต่อฮะทีนี้
ก็เลยพยายามเก็บรวบรวม
ป๊อก
คือศึกษาเรื่องราวของท่านมาโดยตลอด
อืม
ทั้งจากครูบาอาจารย์หลายๆองค์
ครับ
จนเป็นที่แน่ใจครับ
อืม
แน่ใจ ว่าเรื่องราวของท่านนี่ไม่น่าที่จะสูญหาย
แต่คุณก็เชื่อว่าหลวงพ่อช่อนี่เป็นหนึ่งในตองอูนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าคุณดูจากพระเกจิที่รู้จักรู้ที่สนิทกับท่านใช่ไหม
ใช่ครับ
ระดับประเทศทั้งนั้นเลยนะ
ระดับประเทศแล้วก็ส่วนใหญ่ลูกศิษย์ท่านก็ยังมีชีวิตกันอยู่
ลูกศิษย์ท่าน
แล้วก็ยังมีชื่อเสียงกันหลายองค์
ใช่ใช่
นะฮะ
ยกตัวอย่างได้ไหมฮะว่ามีใครบ้างที่
ก็หลวงพ่อเนนวัดทุ่งเศรษฐี
อ่าฮะหนึ่งองค์ละ
นะฮะอาจารย์บัวลอยวัดน้อย
ครับ
นะฮะ
องค์ที่สองละ
พ่อป่วนวัดบรรหารจำใส
พ่อปวดนี่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อมุ้ยด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
หลวงพ่อปวดนี่คือสายตรงเลยใช่สายตรงหรือเปล่า
ก็ ตามประวัติบันทึกไว้ว่าอย่างนั้น
สายตรงด้วย
ครับแล้วก็มีภาพหลักฐานอยู่
แล้วอีกองค์หนึ่งฮะ
ก็พระอาจารย์ชนรงค์วัดเรา
โอ้โหยืนยันนะยืนยันเสียงเดียวกันหมดนะ
ครับ ใช่ครับ
แปลว่าหลวงพ่อช่อเนี่ยกราบได้สนิทใจนะ
เป็นพระดีครับ
ต้องสัมผัสเองใช่ไหมของพวกนี้
พระดีพอใช่ครับ
ต้องใช้บูชาเองดูถึงจะรู้
ใช่ครับ
อืม แล้วใช้ของหลวงพ่อช่อมีข้อห้ามอะไรไหมในวัตถุมงคลท่าน มีข้อห้ามไหม
ก็เหมือนกับของหลวงพ่อปานก็คือเน้นเรื่องศีล
ห้ามไปกินเหล้าถือศีลห้า
นะ นะฮะใช่
โอ้โหจริงๆท่านก็วัตถุมงคลท่านก็สอดแทรกด้วยกุศโลบายนะ
ใช่ครับ
โอ้โหแปลว่าพ่อช่อ ไอแล้วอีกเรื่องหนึ่งเรื่องฤาษีลิงขาวหรือไม่ลิงขาวคุณคิดว่ายังไง
อันนั้นผมคิดว่า จากที่ได้ศึกษามาจากลูกศิษย์หลายๆคน
ใช่ ใช่ครับใช่
ปรากฏว่าสรรพนามฤาษีลิงขาวเนี่ย หลวงพ่อช่อไม่ได้เคย ให้ความสำคัญหรือว่าใยดี
อืม
เป็นแต่เพียงลูกศิษย์เรียกกันไป
อื
นะฮะ
ม
ลูกศิษย์เรียกกันไป
อืม แต่ผมก็เชื่อนะว่าท่านก็เป็นศิษย์หลวงพ่อปานจริงนะเพราะว่าท่านก็อยู่แถว แถวละแวกกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะรู้จักกันหมดเลยนะ
นะฮะ
แต่ว่าเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เราไม่อยากก้าวล่วงอะนะ
ครับได้รับการยืนยันจากหลายองค์จากหลวงพ่อมีวัดมันวิชัย
ใช่ เออแล้วอีกคนหนึ่งที่ว่าเป็นฆราวาสที่คุณบอกผมอะว่าใครนะว่าหลวงพ่อช่อเก่งจริงอะเป็นฆราวาสอะ
เป็นฆราวาส
ใช่ที่คุณบอกผมอะโป่งๆอะไรอะ
อ๋อพี่เบิ้มลูกโป่ง
อ่าอ่า
นะฮะอันนี้ก็จะเป็นลูกศิษย์
เขาไปถามใครนะ
ถามหลวงปู่มี
อ่าว่า
ก็คือหลวงปู่มีก็ยืนยันว่าหลวงพ่อช่อ
ของแท้
ของแท้
โอ้โห
เป็นช่อที่สะอาด
เห็นไหมเราก็ เนี่ยหลักฐานเราก็ไม่รู้จะ ก็เต็มที่แล้วนะไม่รู้จะพูดยังไงอะนะ
ครับ เป็นช่อที่สะอาด
ใช่ใช่โอ้โหหลวงปู่ช่อวัดฤกษ์บุญมี แปลว่าเป็นพระดีจริง
ใช่ครับ
พระแท้กลับได้สนิทใจนะ
ใช่ครับ
โอเคโอเค